นี่แค่คันแรกนะฮะ ไมล์น้อย แล้วเป็นตัวยกสูง Prerunner พร้อมกับเกียร์ออโต้ ผมว่าในท้องตลาดเนี่ย คันนี้เป็นอะไรที่คนหาเยอะนะ ไม่รู้ว่าณวันที่วิดีโอนี้ on air คันนี้ยังอยู่หรือเปล่า
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่เราให้ส่วนลดถึง สองหมื่น บาทเลยนะคะสำหรับราคาที่แจ้งไป
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใครที่บอกว่าผ่านโซนย่านมีนบุรีไม่รู้จักเขาไม่ได้ค่ะ กับบอยออโต้กรุ๊ปนี่วันนี้นะคะเราจะมาพาดูรถสวยๆ
บอยออโต้กรุ๊ปนั่นเอง
ทั้ง สาม คันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมรถและก็ทราบโปรโมชั่นแน่นอนค่ะ ใครที่บอกว่าเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ สามารถติดตามเราได้ทางช่องทางนี้เลย
เคยนะครับ อยากได้รถสวยๆคุณภาพดีนะครับ ให้มองหาสัญลักษณ์รถใช้แล้วคุณภาพแบบนี้ด้วยนะครับผมรถสวยรถดีถ้ามีโลโก้นี้เมื่อไหร่ซื้อได้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมไปดูเลยครับสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับผมอ่าตอนนี้เราอยู่กับพี่นาแล้วก็พี่พงษ์นะครับผมตัวแทนจากบอยออโต้กรุ๊ปนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นคนละครึ่งด้วยนะคะ ก็คือช่วยผ่อนยาวถึงสิ้นปีเลยนะคะ และอีกอย่างนึงนะคะ เรายังมีโปรไร้ดอกด้วยนะคะ ลดดอกเบี้ยให้อีก สี่สิบ สตางค์นะคะ
ใช่ครับ
โปรที่สามยังไม่พอนะคะของเรานะคะ มีโปรของรับเงินกลับบ้านด้วยนะคะ สูงสุด ห้าหมื่น บาทนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่พอนะ เดี๋ยวเราแถมให้สำหรับคลิปนี้ก็คือได้น้ำมันเต็มถังไปด้วยนะคะ
ครับผม
โอ้โหโปรโมชั่นแรงแบบนี้แล้วการ warranty ล่ะคะ แรงด้วยไหม
บอกเลยว่ารับประกันหลังการขายกันยาวๆถึง สอง ปีอ่า
แน่นอนครับแล้วก็ยังไม่หมดนะครับเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะครับยาวนานสองปีเช่นกันครับผมนะ
ครับโอเคคุณผู้ชมครับไม่รอช้าผมว่าไปดูรถคันแรกเลยดีกว่านะฮะอ่ะคันแรกปิกอัพมาเลยนะพี่พงษ์อะไรยังไงครับเนี่ย
แน่นอนครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผม Toyota Hilux Revo ครับผมตัวนี้ สองจุดสี่ E Plus ครับผม Prerunner นะครับตัวนี้ สองพันสิบเก้า ต้องบอกเลยว่านี้ตัวท็อปสีน้ำเงินให้มาแบบสวยๆสีใสๆแบบนี้เลยนะครับผม
ราคาออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ราคาป้ายแดงอยู่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ แต่ตอนนี้เราขายอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ยังไม่พอนะบอกไปเลยว่าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่เราให้ส่วนลดถึง
ค่ะ
สองหมื่น บาทเลยนะคะสำหรับราคาที่แจ้งไปจากราคา
โอ้
หกแสนหกหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
บาท
ค่ะแล้วก็ของแถมต่างๆก็ได้เหมือนตอนที่บอกไว้เมื่อสักครู่
ใช่ค่ะได้อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลย
อ่า
ราคานี้น่าจะฟรีดาวน์ได้อยู่เนาะ
ฟรีดาวน์ได้ค่ะ
อ่า
ผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่ประมาณ แปดพัน นิดๆเองค่ะ
อ่า
อืมอ่ะ
ด้านหน้าครับผมให้มาเป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับผมมีไฟ daytime มาให้นะสำหรับเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าสวยๆกระจังหน้านะครับผมเป็นสีดำ piano black ตัดด้วยขอบโครเมียมแม็กเดิมครับผมให้มาเป็นแม็กสิบเจ็ดนิ้วใช้งานลุยน้ำท่วมสบายๆเลยเพราะว่ามันเป็นตัว Prerunner กระจกด้านข้างตัดด้วยขอบโครเมียมครับผมมีไฟเลี้ยวตรงกระจกให้นะครับผมเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่สำหรับใครคิดว่านะครับเจ้า
อ่ะ
Prerunner ตัวนี้มันขึ้นง่ายไหมเขามีบันไดช่วยขึ้นให้ขึ้นง่ายๆเลยครับผมนะกระบะครับผมยังใหม่ๆนะอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะแค่ฝนตกเฉยๆนะครับ
อันนี้คือเดิมๆมาเลย
อ่า
เดิมๆเลยค่ะ
แสดงว่าเขาไม่ค่อยได้บรรทุกอะไรหนักเลยนะเพราะว่าไม่มี
ใช่
ใช่ครับใช้งานมาน้อยมากนะ
รอยอะไรเลย
มาดูข้างในกันหน่อยพวงมาลัย multifunction เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีให้เรียบร้อย
ถ้าเป็นตัว E นะคะ ตัวหน้าจอเนี่ยจะเป็นวิทยุธรรมดาเลย พอเป็น E Plus ปุ๊บนะคะ จะได้หน้าจอทัชสกรีนมาแล้วนะคะขนาดเจ็ดนิ้วนี่ใช่
อ๋ออันที่ทัชสกรีนอ๋อมีกล้องถอย หลังอ๋อนี่เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนี่
แน่นอนครับผมรองรับบลูทูธครับผมช่องว่าง
เกียร์ออโต้ด้วยอ่ะโหมดการขับขี่ก็มี Eco Mode กับ Power Mode ด้านหลังครับผมต้องไปถามสาวๆนั่งกันสบายไหม
เป็นไงบ้าง
เป็นไงคะพี่แอนอึดอัดไหมคะ
สบายมากนี่ขนาดศีรษะนะคะระหว่างตัวรถกับ
สบายมากจริงๆนะคะ ใช่ headroom ยังเหลืออยู่เยอะ
ใช่แล้วก็
legroom ก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่เลยนะคะทั้งๆที่แบบว่าข้างหน้าเขาก็สูงกันเนาะก็ยังมีพื้นที่เห่ลือเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช
แต่ด้วยราคาผมว่าก็โอเคมัน make sense กับ หกแสน กว่าบาทเลขไมล์ไม่ถึงสองหมื่น
เท่าไหร่คะคุณ
ใครได้คันนี้ไปคือสดมากจากราคาเต็ม แปดแสน กว่าวันนี้เหลือ หกแสน
ค่ะ
หกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับผม
และลดอีก สองหมื่นใช่ไหม
สองหมื่น
ถูกต้องครับผมนะ
เท่ากับเหลือ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนี่แค่คันแรกนะฮะไมล์น้อยแล้วเป็นตัวยกสูง Prerunner พร้อมกับเกียร์ออโต้ผมว่าในท้องตลาดเนี่ยคันนี้เป็นอะไรที่คนหาเยอะนะไม่รู้ว่าณวันที่วิดีโอนี้ on air คันนี้ยังอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดยังไม่อยู่ยังมีคันอื่น
เรามีคันใหม่ให้ครับผม
นี่แค่คันแรกเดี๋ยวไปดูคันที่สองดีกว่าน่าสนใจแค่ไหนไปครับอ่ะคันที่สองเมื่อกี้ดูปิกอัพไปละจัด Fortuner ให้ซะเลยปีเดียวกันด้วย
ใช่ครับ สองพันสิบเก้า เหมือนกันครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ วี ครับผมนะ ปี สองพันสิบเก้า ครับผม สีนิยมนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้
ป้ายแดงคันนี้นะคะอยู่ราคาประมาณที่ล้านสี่เลยนะคะแต่ทางร้านเรานะคะขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเหมือนเดิมเหมือนคันแรกเลยค่ะก็ให้ส่วนลดกันไปอีก สองหมื่น บาทนะคะจะเหลือราคากันอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฟรีดาวน์นะคะจะอยู่อยู่ประมาณ
ครับ
หมื่นห้าพัน ได้เลยค่ะรายได้ สามหมื่น ก็กู้คนเดียวได้เลยค่ะสบายมากเอกสารไม่ยุ่งยาก
ไฟหน้าให้มันเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ความสว่างไม่ต้องพูดถึงกระจังหน้าโครเมียมครับผม ไฟตัดหมอกก็ให้มาครับผม ล้อแม็กขอบ สิบเก้า นะ ล้ออลอย กระจกพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวมาให้ด้วยในตัว Prerunner มีที่ขึ้น Fortuner ก็ต้องมีให้อยู่แล้วครับผม แข็งแรงเหมือนกันอ่ามาดูด้านหลังกันครับพี่ครับอ่าไฟลงไฟเลี้ยวเนี่ยออกแบบมาสวยมากนะครับสำหรับเจ้า
ไหนเปิด ครับผม
Fortuner ตัวนี้นะ มีกล้องมองหลังได้ประตูไฟฟ้านะอย่างนี้เลย นี่
สามตอนเจ็ดที่นั่งเป็นรถยอดนิยมด้วยใน segment นี้นะก็คือ
ค่ะ
Toyota Fortuner นะครับผมด้านนอกสวยดีครับ ออปชั่นถือว่าครบคราวนี้เดี๋ยวไปดูด้านในดีกว่าตรงหน้าผมตรงนี้สารพัดปุ่มเพียบนะครับผม multifunction
แน่นอนครับ มีให้มาให้สำหรับเจ้า Fortuner ตัวนี้
ไม่ใช่แค่ฝั่งเดียวนะครับสองฝั่งด้วยพร้อมกับพวงมาลัย Paddle Shift นะฮะคุณผู้ชมครับเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีให้ Rain Sensor มีให้มาที่แดชบอร์ดตรงกลางกันบ้างดีกว่าอันนี้ได้เป็นหน้าจอ
ทัชสกรีนแน่นอนครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ
พร้อมกับกล้องถอยหลัง
แล้วพิเศษครับตัวนี้เรามีเนด้วยนะครับผม
ผ่านไปที่ระบบแอร์เมื่อกี้ Revo เมื่อกี้เขาจะเป็นแอร์ manual
ตัวนี้เป็นออโต้มาให้แล้วนะครับ ช่องเสียบ สิบสอง โวลต์ ยู เอส บี ยู เอส บี คันนี้มีมาให้เหมือนเดิมครับผม
โหมด Eco โหมด Power
ใช่ครับมีให้นะ
มีให้แล้วก็ Traction Control นะครับเบาะปรับไฟฟ้าหกทิศทางครับกระจกทั้งสี่บานเนี่ยเป็นไฟฟ้าออโต้คราวนี้ด้านหลังครับนั่งสบายกว่าเดิมไหมคุณพร
สบายกว่าเดิมมากค่ะที่นิ่งอยู่สองคนไม่ใช่แล้วจะหลับแล้วนะคะจะหลับแล้วใช่ค่ะ
<laughs> ใช่แอร์มีสำหรับรองรับทุกที่นั่งเลยนะคะ
ใช่นะคะด้านหลังก็มีก็สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะคะโทรศัพท์แบตหมดนะคะ
ใช่ โอ้ยมีสายชาร์จอืม
ไม่ต้องไปแชร์ข้างหน้าแล้ว ตรงนี้เลยค่ะ เรามีช่อง สิบสอง โวลต์อยู่ด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดสมมติว่าทำงานไปด้วยอยากจะชาร์จโน้ตบุ๊กเราก็มีปลั๊กให้อยู่ด้านล่างนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นตัวปลั๊กเสียบเลยสามารถเสียบได้เลยนะคะ
ซึ่งคันนี้ผมมั่นใจเลยว่าเป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน กิโลนะรถ
ครับ
สี่ ปี
ใช่สิบปีครับผม
ขับแปดหมื่นโลก็ปีละ สองหมื่น โลใครที่เป็นสาย
ใช่ครับ
Fortuner คันนี้น่าสนใจเพราะว่าราคามันเบาอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูรถไซส์เล็กกันบ้างไหม
ได้ครับผม
คันนี้อะไรไงพี่พงษ์ฮะ
Toyota Yaris ครับผม หนึ่งจุดสอง ครับผม สปอร์ตพรีเมียมนะครับ ตัวนี้ Black Roof ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ป้ายแดงก็ตกอยู่ประมาณ เจ็ดแสน ปลายๆเลยนะ
อ่าจะแสบไม่ไป แต่พอมาอยู่กับพี่บอยล่ะคะ
ค่ะ อยู่ราคาแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเเท่านั้นนะคะ
ทุกคันให้ส่วนลดมาแล้ว แล้วคันนี้ล่ะคะ
คันนี้ให้อีกเช่นเคยค่ะอีก สองหมื่น นะคะ ก็จะเหลืออยู่ที่
ค่ะ
ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะได้โปรโมชั่นครบด้วยใช่
หายไปเกือบสามแสนแล้วรถเพิ่งจะสองปีเองนะคุณผู้ชมรถใหม่มาก
ใช่ค่ะ
ไฟหน้าให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี ครับผม ไฟตัดหมอกก็มีให้ครับผม
ครับ
ด้านหน้ากระจังหน้าครับผม ด้วยความที่เขาเป็นสีแดงแต่กับสีดำที่สำคัญครับผมโลโก้ให้มาเป็นโลโก้แก้วแล้วนะอ่าทีนี้มาดูมิติด้านข้างครับผมล้อ two-tone ครับขอบ สิบห้า ส่วนด้านหลังครับผมมาดูด้านข้างบนก่อน
ฮะ
เรามีครีบฉลามมาให้สปอยเลอร์หลังสีดำไฟเบรกดวงที่สามครับผมอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าเรายังไม่ได้สตาร์ทปัดน้ำฝนด้านหลังนะเพิ่มความปลอดภัยเวลาฝนตกเปิดท้ายกันดีกว่าต้องบอกกันเลยว่าตัวนี้รถปียี่สิบเอ็ดสภาพใหม่ๆแบบนี้เลย
อยู่ด้านใน เรส เบาะนี้สามารถพับได้แล้วตรงนี้ค่ะ สามารถถอดเก็บสัมภาระได้เยอะกว่านั้นอีกนะคะพี่
อ่าคราวนี้เดี๋ยวไปดูด้านในดีกว่าน้องเล็กมีอะไรบ้างนะครับ แต่ออปชั่นถือว่าโอเคนะพวงมาลัยได้ multifunction มีบลูทูธเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ Raining Sensor มีให้หมดเลยนะแดชบอร์ดตรงกลาง แอร์ออโต้แล้ว หน้าจอ touch screen
touch screen ได้ครับผม
และเป็น touch screen ที่มาจากโรงงานนะครับ มีกล้องมองหลังพร้อมเส้นบอกระยะให้ด้วย เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เกียร์ขั้นบันไดนะ มีเชื่อมต่อ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยอ้อลืมบอกเป็น keyless engine start ด้วยนะครับผม โหมด auto stop ก็มีให้ด้วยนะครับ เตือนออกนอกเลนมีให้ด้วย
ความปลอดภัยอย่างหนึ่งคือเขามีกล้องจากโรงงานมาให้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะไม่ต้องไปติดเองเลย
อืม ด้านหลังดีกว่านั่งแล้วใช้งานได้จริงหรือเปล่าครับ
สบายมากนะคะในเรื่องของตัวเบาะนะเบาะอันนี้ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าเป็นสีดำแล้วก็ด้ายน้ำเงิน ตรงด้านหลังนะคะ จะมีสายชาร์จ Type C ค่ะมี ยู เอส บี นะคะให้คุณเนี่ยเสียบชาร์จเพิ่มเติมได้ถึงสองหัวด้วยกัน ก็คือนั่งหลังไม่ต้องแย่งกันเลย
อีกอย่างหนึ่งที่เห็นแล้วชอบใจก็คือเรื่องของเลขไมล์นะฮะ สองหมื่น กิโลครับ สองหมื่น กับหลักสิบนะฮะ
อืม
รถสองปีเท่ากับว่าปีละหมื่นโลผมว่าคันนี้น่าสนใจเพราะว่าคุณได้รถที่สภาพยังดีรถสองปีแรกยังไงมันไม่มีซ่อมอยู่แล้วยังใช้งานได้เหมือนรถป้ายแดงทั่วไปแต่ save เงินไปได้ สองแสน กว่าๆเงินเดือน
ค่ะ
หมื่นห้าพัน เนี่ยออกได้อันนี้คือคันที่สามนะครับที่จัดว่าคุ้มฮะ
วันนี้เราพามารีวิวถึงสามคันนะคะ แต่มั่นใจว่าบอยออโต้กรุ๊ปเนี่ยยังมีอีกหลากหลายคันมากๆเลย
ใช่ค่ะ มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย กว่าคันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เรามีสาขาเปิดใหม่ น้องใหม่ของเราฝากติดตามด้วยนะคะ อยู่ที่รามคำแหงนะคะ เส้นทางนะคะเข้าไปไม่ยากนะคะ ตั้งอยู่ที่ราม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดทับสอง นะคะ ตรงข้ามกับศูนย์โชว์รูม บี วาย ดี เลยนะคะ หรือจะติดต่อผ่านเพจนะคะ ของเราจะมีเพจร้านร้านบอยนะคะ เป็นรถมือสองบอยออโต้กรุ๊ปนะคะ มีนบุรี และก็บอยออโต้กรุ๊ปสาขารามคำแหงด้วยนะคะ walk in เข้ามาเลย test drive ได้นะคะ
ค่ะ
ลองขับก่อนได้นะคะ ลองยื่นไฟแนนซ์ก่อนได้ของเรามีบริการรองรับไฟแนนซ์ด้วยนะคะ มีธนาคารนะคะที่รองรับมากกว่า เก้า ธนาคารเลยนะคะ ท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางมาทำสัญญาที่ร้านนะคะ เรามีไฟแนนซ์ผู้เชี่ยวชาญตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ไปทำสัญญาให้ถึงที่รับรถนะคะ ไม่สะดวกมาเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งของเรานะคะ ก่อนส่งมอบนะ เราจะมีผู้เชี่ยวชาญฝ่ายขาย แล้วก็ก่อนส่งมอบเหมือนกันนะคะ เราจะมีฝั่งช่างนะคะ คอยดูแลรถ maintenance รถนะคะ คอยดูแลให้ก่อนส่งมอบลูกค้าด้วย ประกันยาวๆไปอีก สอง ปี ติดต่อช่องทางทางวันทูคาร์นะคะ แล้วก็หรือว่าจะ at sign นะคะ บอย ดอท เอ็ม บี นะคะ ทักไลน์ก็มาได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรด่วนมาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สอง เก้า หก สอง ก็ได้นะคะ
ครับผมสะดวกช่องทางไหนจัดไปเลยช่องทางนั้นนะครับผมฝากไปด้วยสำหรับบอยออโต้กรุ๊ปนะครับวันนี้ขอบคุณพี่พงษ์และพี่นันมากนะครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ขอบคุณคร
ครับ
ค่ะ
ับ
ค่ะ